สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงลาลิฟาบา
จะมาทำอะไรเนี่ย
กำลังเกะกบนี่คือแกะ
โอ้กล่องเยอะไหม
เยอะมาก1 2 3 4 5
โอ้ โอ้มีของใครมั่งนี่ก็ไม่รู้เอาแกะดิสิ
แม่สั่งมาจาก TikTok เห็นไหมตักหนู
อันไหนน่ะ อ๋ออันนั้น TikTok อ๋อ
ตักหนู ดูด้วย
หนูด้วยเอาแกะเอา
นี่ก็เก๋
แกะทีละคน
อุตแตกอะไรดี
เดี๋ยวก่อนเอาช่วยพี่ปัดแกะนี่ก่อน
สะโพกเกะนี่ก่อน
เสโพแกะอันไหน โอเคเสโพเกาะอันนี้ฮะดูพี่ปัดแกะก่อนแกะได้ไหมเนี่ย
เก๋ เก่งตรงไหนยาย
พี่ลูกปัดแกะเลย แกะดูที่มีอะไร เดี๋ยวแกะดูก่อน
ดูนี่ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
เหรอ
อันนี้สวยอันนี้ของหนู
เอาแกะกล่องนี้ก่อน
หนูอยากได้เหมือนกันนะอันเนี้ย
อะไรอ่ะ
คืออะไร
นี่คืออะไรไม่รู้
แกะออกให้หมดก่อนว่ามันคืออะไร
ว้าว นี่คือชุดนี่
อะไร เหรอ
อันนี้ขอ
เฮ้ยมีชุดพึ่งด้วย
ฉันขอได้
ไหน
นี่คือตุ๊กตาแล้วอันนี้คือชุดของน้องมีรองเท้าแถมไว้ด้วยค่ะ
ไหนรองเท้า อ๋อแล้วมีคืออะไรมั่งดูสิ โอเควันนี้พี่ปัดเก็บได้อะไรแกะได้อะไรเอาชูหน่อยชูตุ๊กตาหน่อยค่ะ โอเค เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ตุ๊กตา
โชว์ดีๆดิตุ๊กตาน่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเสี่ยโพมั่งนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนอะไรนะ พี่โพคืออะไร ตุ๊กตาเหรอ ให้น้องแกะสิของน้องอ่ะ เนี่ยไอพี่โพได้กี่อัน
สองอัน
ไหนดูซิโชว์ซิ
สองอันเลยหนูอ่ะ
โอ้โห
แล้วชุดอ่ะ
โชว์ดีๆสิ ใครสั่งเนี่ย
หนู
แม่อีกแล้ว
<laughs> อ้าวเอาโชว์สวยๆ โชว์สวยๆโชว์ โอเคครับวันนี้เสี่ยโพแกะ บ๊ายบายเอาวางข้างหน้าสิลูกวางหน้าดีๆ วางขึ้นบ๊ายบาย วางเงี้ย โอเค